สวัสดีครับ พบกับพวกเราบอลนปตครบเครื่องเรื่องฟุตบอลอีกเช่นเคยนะครับ
วันนี้เราจะมาพรีวิวฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบสอง รอบ สิบหก ทีมสุดท้าย คู่ระหว่างโปรตุเกสพบสวิตเซอร์แลนด์ เตะสนามลูเซลไอคอนิกสเตเดียม เวลาตีสองตรง ก่อนจะไปรับชมรับฟังขอกำลังใจเล็กๆน้อยๆจากท่านผู้ชมโดยการเอื้อมมือไปกดปุ่ม Subscribe และปุ่มกระดิ่งข้างๆถ้ากดแล้วก็ไปจวดกันเลยครับ ผลงานการพบกัน สาม นัดล่าสุดของทั้งสองทีม เป็นโปรตุเกสชนะไป สอง นัด และสวิตชนะไป หนึ่ง นัด ผลงาน สาม นัดล่าสุดของโปรตุเกสชนะ สอง แพ้ หนึ่ง โดยนัดล่าสุดเพิ่งแพ้เกาหลีใต้มา สอง ประตูต่อ หนึ่ง ส่วนผลงาน สาม นัดล่าสุดของสวิตเซอร์แลนด์ชนะ สอง แพ้ หนึ่ง เช่นกัน โดยนัดล่าสุดเพิ่งเฉือนชนะเซอร์เบียไปแบบสุดมัน สาม ประตูต่อ สอง ความพร้อมก่อนเกมของโปรตุเกสจะขาดดานิโรเปเรราและนูโน่แมนเดสที่บาดเจ็บและรอเช็คฟิตโอตาวิโอ ส่วนนอกนั้นพร้อมลงสนามกันทุกคน สิบเอ็ด ตัวจริงที่คาดว่าโปรตุเกสจะส่งลงสนามในระบบ สี่ สาม สาม ประกอบด้วย ผู้รักษาประตูเดียโก้คอสตา หลัง สี่ ตัว เจ้าคันเซโร รูแบนเดียอาร์ต เปเป้ ราฟาเอลเกเรโร กลาง สาม ตัว แบร์นาโดซิลวา วิลเลียมคาวันโย รูแบนเนเวสส่วนสามประสาน บรูโน่เฟนันเดส เจ้าเฟริก และคริสเตียโนโรนัลโด ส่วนความพร้อมของสวิตเซอร์แลนด์จะต้องรอเช็คฟิตนิโก้เอเวอร์ดีและยานซอมเมอร์ ส่วนนอกนั้นพร้อมลงสนามกันทุกคน สิบเอ็ด ผู้เล่นที่คาดว่าสวิตเซอร์แลนด์จะส่งลงสนามในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ประกอบด้วย ผู้รักษาประตู จีกอโคเบล หลัง สี่ ตัว ซิลวานวิสเมอร์ มานูเอลอาคานจี ฟาเบียนชา ริคาโดโรดิเกต กลางคู่กรานิชชากา กับโรมอยฟอยเลอร์ สามตัวรุก เซดานซากิรี ดิจิบริโซ รูแบนวากาส ส่วนนาเป่าเบียวเอมโบโร เกมคู่นี้คาดว่าจะเป็นเกมที่ทั้งสองทีมจะเริ่มต้นเกมด้วยการเล่นแบบระมัดระวังตัวพอสมควร เนื่องจากทั้งสองเคยเจอกันมาบ่อย โดยเฉพาะปีนี้ก็เจอกันมาถึงสองครั้งในเนชั่นลีก ซึ่งต่างฝ่ายต่างผลัดกันชนะไปทีมละหนึ่งนัด ทำให้รู้ไส้รู้พุงกันเลยทีเดียว ทางด้านโปรตุเกสนัดก่อนได้ทำการพักตัวหลักไปเกือบทั้งทีม จนพลาดท่าแพ้เกาหลีใต้มา สอง ประตูต่อหนึ่ง แต่ยังไงพวกเขาก็เข้ารอบเป็นที่หนึ่งของสายเช่นเดิมทำให้นัดนี้สภาพทีมมีความพร้อมเป็นอย่างมาก ส่วนสวิตเซอร์แลนด์พวกเขาก็เพิ่งผ่านเกมที่หนักหน่วงกับเซอร์เบียมานัดก่อน และบรรดาตัวหลักก็ใส่เต็มไม่ยั้งโดยไม่ได้พักแม้แต่เกมเดียวในรอบแบ่งกลุ่ม นัดนี้เราน่าจะเห็นผู้เล่นสวิตเกิดอาการล้าให้เห็น พวกเขาจึงต้องเร่งฟื้นฟูร่างกาย เพื่อให้พร้อมในเกมนี้ จึงทำให้คู่นี้มองว่าด้วยความที่ตัวผู้เล่นกำลังหลักของโปรตุเกสมีความสดของร่างกาย และแนวรุกมีความครบเครื่องมากกว่าสวิตเซอร์แลนด์ จะทำให้โปรตุเกสสามารถเอาชนะสวิตเซอร์แลนด์ไปได้ด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อหนึ่งครับ
ถ้าดูแล้วถูกอกถูกใจ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้พวกเราบอลโนปตครบเครื่องเรื่องฟุตบอล ได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ